สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำเรื่องการจัดการมาตราส่วนแผนที่และการแปลงพิกัดระบบภูมิศาสตร์นะคะ ให้เราไปที่แคตตาล็อกค่ะ จากนั้นให้เราทำการ สร้างโฟลเดอร์ ใน ArcGIS ของเราขึ้นมานะคะ ให้เราสร้างโฟลเดอร์เป็นชื่อของเรา จากนั้นให้เราไปที่ Lab 11 นะคะ ทำการ Copy ไฟล์เจ้าพระยาค่ะ จากนั้นเรามาวางไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะคะ จากนั้นให้เราทำการดึงข้อมูลออกมาค่ะ เสร็จแล้วไปที่ View นะคะ Data Zone Property ค่ะ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นเมตรนะคะในที่นี้มันเปลี่ยนแล้วค่ะ จากนั้นคลิกโอเคนะคะ ต่อไปเป็นการจัดการมาตราส่วนนะคะ เราคลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่มาตราส่วนลงไปค่ะในที่นี้เราใส่1:50,000นะคะ จากนั้นกด Add ค่ะ ถ้าเราต้องการ delete เราก็กด delete ได้เลยค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เราก็จะได้มาตรา1:50,000ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการแปลงระบบพิกัดภูมิศาสตร์นะคะ ให้เราไปที่ Art Toolbox ค่ะ เมื่อได้ Art Toolbox นะคะ ให้เราไปที่ Data Management Tool นะคะ จากนั้นไปที่ Projection and Transformation นะคะ จากนั้นให้เราเลือก Defer Projection นะคะ ในที่นี้ให้เราเลือกข้อมูลเจ้าพระยาค่ะ ส่วนตรงนี้ให้เราเคลียร์นะคะ แล้วก็ Select ใหม่ค่ะ ให้เราไปที่ Project UTM W1984 นะคะ ให้เราเลือกโซน 47 ค่ะ จากนั้นกด Add แล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นก็เลยให้เรากดโอเค เสร็จแล้วให้เราคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลเจ้าพระยานะคะ เลือก Property ค่ะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีระบบพิกัดภูมิศาสตร์ที่เราเลือกขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เรากดปิดไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นการแปลงพิกัดระบบภูมิศาสตร์หรือโซนนะคะ ให้เราไปที่ Catalog ค่ะ จากนั้นเลือกข้อมูล Country ออกมาค่ะ จากนั้นให้เราไปที่ Art Toolbox ค่ะ เลือกคำสั่ง Factor แล้วก็คำสั่ง Project ออกมาค่ะ ในตรงนี้เราใส่ข้อมูล Country นะคะ ตรงนี้เราจะตั้งชื่อไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้ค่ะ ในที่นี้เราจะเขียนว่า Pro เฉยๆนะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็จะเลือกค่าพิกัดนะคะ Add ค่ะ จากนั้นเรากดโอเค แล้วก็โอเคค่ะ เราก็จะได้ดังภาพนะคะ ต่อไปเป็นการแปลงข้อมูล Datum นะคะ ให้เราไปที่ Catalog ค่ะ จากนั้นเลือก Bangkok Indian ออกมาค่ะ แล้วก็เลือก Province ออกมาค่ะ จากนั้นให้เราไปที่ View นะคะ เลือก Data Frame Property ค่ะ แล้วก็เลือกอันนี้ค่ะ ตรง Layer ให้เราเลือก Province นะคะ จากนั้นเลือกอันนี้ค่ะ แล้วก็กด Transformation ค่ะ จากนั้นให้เรากด New นะคะ ตรงนี้เราจะใส่เลข 206 ค่ะ ตรงนี้เราจะใส่ 837 ค่ะ ส่วนตรงนี้เราจะใส่ 295 ค่ะ จากนั้นคลิกโอเคนะคะ เราก็จะได้ภาพที่แนบสนิทกันแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นการทำ Append นะคะ ให้เราไปที่ Catalog นะคะ แล้วไปที่แบบ 12 ค่ะ ตอนที่ Data ให้เราทำการ Copy ข้อมูลมาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นค่ะ จากนั้นให้เราทำการดึงข้อมูลออกมาได้เลยค่ะ ต่อไปให้เราไปที่คำสั่ง Art Toolbox นะคะ เลือกอันนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือกคำสั่ง Append ออกมาค่ะ ในช่องนี้เราจะใส่อันนี้ลงไปค่ะ ส่วนช่องนี้เราจะใส่อันนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น No Head ค่ะ จากนั้นให้เราคลิกโอเคค่ะ เราจะได้ภาพที่รวมกันดังภาพนี้นะคะ ต่อไปเป็นการทำ Erase นะคะ ให้เราไปที่ Catalog นะคะ แล้วก็เลือกข้อมูลปทุมธานีขึ้นมานะคะ ให้เลือกซอยออกมาค่ะ ข้อมูลซอยนะคะ แล้วก็ข้อมูลของ Water ค่ะ เมื่อเราทำการซูมภาพ Water เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปที่ Art Toolbox ค่ะ จากนั้นไปที่ Analysis Tool นะคะ จากนั้นมาที่นี้ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่ง Erase ออกมาค่ะ ตรงช่อง Input นะคะ ให้เราใส่ข้อมูลซอยค่ะ ส่วนตรงช่อง Erase ให้เราใส่ข้อมูล Water ค่ะ จากนั้นให้เราเซฟไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะคะ ให้เขียนว่า Erase ค่ะ จากนั้นกด Save ค่ะ จากนั้นให้เราทำการกดโอเคได้เลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าข้อมูล water ถูกตัดออกไปนะคะดังภาพค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำการ reclassify นะคะ ให้เราไปที่ข้อมูลปราจีนบุรีนะคะ จากนั้นเลือก ตัดชิ้นอันนี้ออกมานะคะ เราก็จะได้ภาพดังนี้ ให้เราทำการเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ ค่ะงั้นให้เราไปที่ Art Toolbox นะคะ แล้วก็เลือกคำสั่ง Reclassify ค่ะ เราจะได้หน้าต่างนี้ช่อง Input นะคะ ให้เราเลือกข้อมูลอันนี้ค่ะ จากนั้นให้เรากด Reclassify นะคะ เราก็จะได้หน้าต่างนี้ตรงช่อง Manual นะคะ เราจะปรับให้มันมีแค่7คลาสนะคะ ให้เราเลือกอันอื่นก่อน แล้วก็ปรับให้มันเป็น7คลาสค่ะ จากนั้นให้เรากลับมาเลือก Manual แบบเดิมนะคะ ตรงช่องนี้นะคะ เราก็จะใส่ตัวเลขลงไปนะคะ เราก็จะใส่150นะคะ 200 500นะคะ จากนั้นให้เราใส่650ค่ะ 1,000แล้วก็ 1,100ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ จากนั้นให้เราทำการกดโอเคค่ะ ตรงช่องนี้นะคะ New Value ให้เราใส่เป็น10 9 9 แล้วก็8นะคะ 7 6 5 แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น4ค่ะ จากนั้นให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะคะ ในที่เราจะเขียนว่า reclass นะคะ จากนั้นเซฟค่ะ จากนั้นให้เราทำการคลิกโอเคได้เลยค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลดังภาพเลยนะคะ มันคือข้อมูลค่าความสูงนะคะ จากนั้นให้เราคลิกขวาแล้วเปิด Open Attribute นะคะ ตรงช่อง Con คือช่องที่แสดงจำนวนพิกเซลหรือจำนวนกริดนะคะ ช่องนี้นะคะ คือช่องที่แสดงจำนวนพิกเซลหรือจำนวนกริดค่ะ ขอบคุณค่ะ